คลิปนี้มาสอนเพื่อนๆหาเลข IP address สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มขุดครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนขุดอยู่ที่ NiceHash อันนี้ก็ไม่ต้องเอาเลข IP address ไปใส่ เพราะว่าที่ NiceHash จะทำการจ่ายเหรียญให้เราอัตโนมัติทุกๆ 4 ชั่วโมงครับ ถ้าถึงขั้นต่ำที่เขากำหนดนะ เหรียญก็จะเข้ากระเป๋าเราเอง แต่สำหรับเพื่อนๆที่ขุดอยู่ที่ pool ตรงครับ จะเป็นที่ 2Miner eSeal Ethermine FlexPool อันนี้เวลาเราจะตั้งค่าการตัดจ่าย เขาจะให้เราใส่เลข IP address เข้าไปด้วย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าเหรียญซิลไว้ที่ 140 เหรียญสำหรับคนที่ขุดอยู่ใน Windows วิธีการหาเลข IP address ง่ายๆเลย เพื่อนๆเข้าไปที่ Google ครับ พิมพ์คำว่า show my IP คลิกเข้าไปเลยครับตัวแรก มันก็จะขึ้นเลข IP address ของเรานะ แล้วก็จะมีที่อยู่บอก ให้ไป copy เลข IP address ด้านบนนี้ครับ เข้าไปที่ pool ก๊อปมาวางครับ อันนี้ก็เปลี่ยนจำนวนเหรียญใหม่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสัก200 เหรียญนะ ยืนยันความเป็นมนุษย์หน่อยจากนั้นก็กด confirm อันนี้เหรียญที่ผมมีการตั้งค่าใหม่ มันก็จะเปลี่ยน เมื่อกี้ 140 เหรียญ เปลี่ยนเป็น 200 เหรียญครับ ส่วนใครที่ขุดอยู่ที่ HiveOS ครับ ง่ายเลย เข้าไปที่ HiveOS จิ้มเข้าไปครับ เข้าไปที่เครื่องขุด เลื่อนลงไปด้านล่างครับ จะเห็นคำว่า Remote IP ให้ไป Copy อันนี้ครับ เป็นเลข IP address ของเรา ส่วนใครที่ใช้ RaveOS เข้าไปที่หน้า Dashboard ครับ เข้าไปที่เครื่องขุด จิ้มไปตรงที่คำว่า System Info ครับ ไป Copy อันนี้ครับ External IP จะเป็นเลข IP address ของเครื่องขุดเรา สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ HiveOS ถ้าเกิดว่าเรา Copy เลข Remote IP ตัวนี้ไปตั้งค่าที่ Pool แล้วมันบอกว่าเลข IP ของเราผิด ให้ทำอีกวิธีหนึ่งครับ เลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ คลิกไปที่ตัว Run Command ตัวนี้ พิมพ์คำสั่ง curl เว้นวรรค ifconfig.co ครับ กด run แล้วไปกดคลิกขึ้นมาครับ จะมีเลข IP address ของเราโชว์ตรงนี้ ให้ไป copy เลข IP address แล้วก็ไปตั้งค่าที่ pool ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ที่ช่องด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ